ไม่ได้กินอะไรมาเลย
เดี๋ยวมานะ ทำไมมานั่งคนเดียวอ่ะพี่
ปัญหาหัวใจอะ แฟนเก่าพี่แม่งไม่มีแฟนใหม่ละ
ผมเสียใจด้วยนะครับ
ไม่แปลกใจหรอกน่ารักขนาดเนี้ย
แล้วเขาเด็กกว่าพี่เหรอครับ
อืมดูดิ หน้านี่วีเชฟมาแต่ไกลเลยส่วนของฉันเนี่ยโอเชฟ ดูคิ้วดิ ของฉันนะถ้าไม่เขียนนะเพื่อนแม่งก็คงคิดว่าไปบวชชีมามั้ง แล้วดูดั้งน้องเขาดิ ของฉันนะ ถ้าไม่จ่ายตังค์ก็คงไม่มีวันได้เห็นหรอกดั้งอะ
แล้วผมอ่ะ
ผมนางก็สวยดีนะ แต่ของฉันน่ะ ผมมันบางไง พักเนี้ยก็ร่วงเยอะหนักใจอยู่เนี่ย มันคงจะหมดวัยปังของฉันละมั้ง
ผมหมายถึงว่า แล้วผมอ่ะ เป็นคนดูแลพี่ได้ไหมครับ
อะไรที่น้อย ก็เพิ่มได้ มีปัญหาผมน้อย ผมบาง ลอง Carebeau Rebirth Serum and Shampoo ด้วยมะขามป้อมออร์แกนิกโสมขาว ต้นอ่อนถั่วลันเตา สารสกัดจากแพลงก์ตอนที่จะช่วยให้ผมคุณหนาขึ้น ยาวขึ้น แข็งแรงมากขึ้น ลดการขาดหลุดร่วง รู้สึกดีขึ้นตั้งแต่ใช้ครั้งแรก คืนชีวิตให้ผมสวย Carebeau Rebirth Serum and Shampoo